สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ในการดาวน์โหลดไฟล์ที่ผมจะส่งไปให้ทาง Facebook นะครับผมก็ให้ท่านไปที่ข้อความของท่านนะครับผมเลือกข้อความที่ผมส่งไปให้นะครับผม ที่ผมส่งไปให้มันก็จะเป็นลิงก์อย่างนี้ อันนี้ XPS 10 ในวงเล็บ 13-08-66 แล้วก็จุด RAR ก็คือ เป็นไฟล์ XPS 10 วันที่ 13 เดือนสิงหาคม 66 ให้ท่านกดดาวน์โหลดเลยครับ กดปุ่มตัวนี้เข้าไปครับผม กดปุ่มเพิ่มเข้าไปปุ๊บมันจะให้ท่านดาวน์โหลดครับ ทีนี้ในการดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ ท่านจะต้องเข้าสู่ระบบ Google ก่อนนะครับผม ถ้าท่านไม่เข้า ถ้าท่านไม่มีระบบ บัญชีของ Google มันจะเข้าไม่ได้นะครับ ท่านจะต้องมีบัญชี Google ก่อนนะครับผม บัญชี Google นะครับ ถึงเมื่อได้มาอย่างนี้แล้วนะครับ มันก็จะโชว์ลักษณะนี้ ท่านกดดาวน์โหลดเลยครับผม กดดาวน์โหลดเพิ่มครับ ทีนี้มันตัวนี้มันมีขนาดใหญ่ นะครับ มันไม่สามารถที่จะสแกนหาไวรัสได้ ท่านก็กดดาวน์โหลดต่อไป กดดาวน์โหลดต่อไปปุ๊บทีนี้มันจะให้ว่าท่านจะดาวน์โหลดลงที่ไหน นะครับ เพื่อความไม่ให้มันวุ่นวายนะครับ ให้ท่านดาวน์โหลดไปที่ Flash Drive ของท่านเลยครับ ผมเลือก Flash Drive จะเป็นไดรฟ์สุดท้ายอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ Flash Drive ใหม่จะยังไม่มีข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้ามีข้อมูลนะครับ มันก็จะมีโฟลเดอร์สีเหลืองขึ้น ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลครับ ท่านกดไปที่ Flash Drive USB Drive มันจะชื่อไฟล์ตัวนี้ จากนั้นกด save นะครับกด save เข้าไป มันก็จะทำการเซฟเข้าสู่ Flash Drive ก็จะต้องรอสักครู่ครับผม ขนาดไฟล์ก็ 288 นะครับผม มันก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผม ก็รอสักครู่นะครับ มันจะดาวน์โหลด ครับ ในขณะที่แตกไฟล์นะครับ ถ้ามันมีคำถามขึ้นว่า อะไรก็แล้วแต่ให้กดโอเคอย่างเดียวครับ ให้กดโอเคทุกอย่างครับผม เพราะว่าบางทีมันมีโฟลเดอร์เก่าที่อยู่ใน Flash Drive ของท่านนะครับ ให้กดโอเคทุกอย่างครับ ถึงมาแตกไฟล์มาแล้วครับ มันก็จะมีตามนี้ครับ มันจะมีพวกตัวนี้นะครับ มันจะมีคู่มือการใช้ เป็นภาษาไทยด้วยนะครับผม XPS จะมีคู่มือการใช้เป็นภาษาไทย อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ ตัวโปรแกรมตัว sampling มันก็จะอยู่ใน Roland XPS 10 อยู่ใน backup ไฟล์ตัวนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านเลือกติดตั้งใน Flash Drive ให้ท่านเลือกตัวนี้ครับ XPS 10 ในวงเล็บ Dr.A นะครับ ครับ จากนั้นท่านก็ถอด Flash Drive นะครับ ไปติดตั้งตามวิธีการติดตั้ง ในคลิปวิดีโอบน YouTube ของผมครับ